สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย มื้อนี้บ่าวเสียงหลอยนะครับ จะพามาจุดบั้งไฟขอฝนพี่น้อง จะออกพรรษาแล้วพี่น้อง อีกสองสามศีลนี่ ฝนยังบ่มาเลย ตกกะตกพอนั่นครับ นาบ่าวเสียงหลอยกะพอส่ำนี้แล้วพี่น้อง สิได้กินข้าวกะสูบน้ำบาดาลใส่ครับผม แล้งหลายพี่น้องเอ้ย เศรษฐกิจเจอโควิด ยังมาเจอภัยแล้งอยู่บ้านเฮา เอา มื้อเช้าก็หมอกลงคักบ้านเฮา จั่งใดจุดบั้งไฟบั้งนี้ก็ขอฟ้าขอฝนเด้อ บูเอ้ย ตกลงมาเนี่ย ครึ้มมาเมื่อกี้เองพี่น้อง แต่ไปเปิดอาลาไปแล้ว ฝนแกล้งไปแล้ว แล้วมีคู่กลุ่มหนึ่งนี่แหละ จั่งใดก็ได้ จุดเลยเนาะครับเนาะ จุดบั้งไฟขอฝน จุดด้วยรถยนต์ รถจักรยานยนต์นะครับ รถมอเตอร์ไซค์บ้านเฮา พร้อมแล้ว ขอให้โชคดีครับ หนึ่ง สอง สาม ไป ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง ฝังบ่ฝังพี่น้อง ฝังบ่ฝัง โอ้ย เบรกมาเนาะ จุดต่ำพอดบ่เฮ้อ เข้าขี้ฝาฮิบเลยพี่น้อง เบรกแล้วพี่น้อง เบรกแล้ว